กูเคยเจาและคิดไม่ออกจะทำยังไงฝ้ากิ้งลิ้นจึงออกมาเวไม่มีทางออกไม่มีทางไปทุกความรู้สึกเป็นสิ่งเดียวที่กูย้ำว่าต้องใช้และต้องให้ประสบการณ์กับทุกคนในทุกครั้งแค่กับทุกคนที่กูรักให้กูได้เป็นที่พักในเวลาที่กูช้ำตอนฟอร์มในแก๊งให้มึงรู้กูมีแบงค์ไอวอนี่มาไฟมคอ มึงเอาอะไรมาสู oh, banks, <met> геро, romance, ้กูวะจริงๆเลยมึงไม่ได้เก่งนี่กูยอมก็ได้มา